นี่ปอป่าหางแดงเจ้าเอานี่ ด่างเขาค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในช่อง X ชินโชต Official ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ตอนนี้บรรยากาศก็สิเป็นฝนกำลังตกรินๆครับ แต่ก่อนช่วงที่น้ำขึ้นไหมครับหม้องนี้ก็สิเป็นน้ำเบิดเลยเดะครับ ช่วงหน้าฝนนี่ล่ะฝนลงมาคักๆนี่ น้ำขึ้นไปจนฮอดกกม่วงหม้องที่ลงเก็บหมากม่วงมาหั้นล่ะครับ เวลาน้ำขึ้น แต่ตอนนี้น้ำมันแห้งเหลือแต่คลอง ที่เขาเจ้าเอิ้นว่าปาวไหมครับ เหลือแต่โกนปาว เขา <laughs> เจ้าเอิ้น เรือก็สิจอดอยู่คิงนิ่งจั่งซี้ล่ะครับ เรือก็สิจอดอยู่เทิงโคกแบบนี้ล่ะเวลาน้ำมันลดเบิ่งดินก็สิแตกเขิบ แห้งเบิดเอารถลงมาจอดได้ครับ ขี่รถลงมาจอดข้างแพได้เลยครับ แต่ช่วงที่น้ำหลายๆนะต้องเอารถจอดไว้เทิงๆแล้วก็พายเรือครับพายเรือมา ครับก็สิอยู่แบบเว้นระยะห่างจักหน่อยแบบแพอั่นเขาเจ้าเอิ้นแพเขาเจ้าเอิ้นแพสะดุ้งเนาะอันนี้ก็สิอยู่ของไผของมันนะครับ วันนี้คือแบบบรรยากาศดีมากครับบอกเลย บรรยากาศดีอีหลี ฝนเซาใหม่ๆไหมครับ ถ้าแห้งๆนี่เป็นสนามฟุตบอลได้เลยเดะนี่ แต่พื้นมันแห้งแต่อันนี้ฝนมันตกเซาใหม่ครับพื้นยังแฉะๆอยู่ นี่ครับโกนปาวนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นสิเป็นคลองแบบนี้ล่ะโค้งไปคืองูนี่ โอ้ปลาบ่อนตัวบักใหญ่หนึ่งว่าหั้นครับ อันนี้สิเป็นแท่นหม้องเพิ่นเฮ็ดขึ้นไว้ยกสะดุ้งน้อย ตัวนี้เคลื่อนย้ายได้ครับ แพน้อยสะดุ้งน้อย อันนี้ก็สิเป็นแพใหญ่ แพใหญ่ก็สิยกปลาได้หลายกว่า <laughs> แต่เดี๋ยวนี้น้ำมันบกลงคักแล้วครับ เพียงหน้าเอิกนี่ล่ะ น้ำลดลงแรงปีนี้ ปีกายผมมานี่น้ำยังบ่ลดลงคักปานนี้เดะครับ อันนี้ลดลงแรงนี่รถขี่มาก็สิจอดอยู่ข้างแพเลยครับ จอดอยู่แบบนี้ล่ะ บริเวณรอบๆก็จะเป็นภูเขานะครับ อยากให้ พ่อแม่พี่น้องเห็นว่าเป็นจั่งใดอยู่จั่งใด ก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับช่วงโควิด บ่ได้ไปไสมาไส มากักตัว บ่อยากเข้าเมืองเลยครับต้องมาอยู่นำไร่นำนาจั่งซี้ครับ บรรยากาศก็ดี แต่ก่อนต้องพายเรือจากพู้นเดะครับ พู้นเทิงเถียงพู้น พายเรือจากพู้นล่ะมา พายลงมานำน้ำนี่ แล้วก็ลงมาฮอดแพนี่คิดเบิ่งว่ามัน น้ำมันหลายส่ำใด <laughs> แต่เดี๋ยวนี้น้ำลดแบบ หม้องคลองทางข้างนี่เป็นภูเขาเบิดแล้ว <laughs> อันนี้เอารถมาจอดก็ ข้ามเรือไปเลยครับย่างข้ามเรือแล้วก็ต่อไปแพได้
ปลายัง
ยกขึ้น พี่
ไก่พึ่ง รู้สร้างมันคือลงมา ปลาปลาจับ เอาเฮ็ดซอยกันเดี๋ยวเปล่าเมื่อฝนสิห้าม
ฝนมาแล้ว หน่อยก็ลงมาหลายอยู่เด้ ปลาถืออยู่
ฝนมาอีกแล้วพู้น
เขาเจ้าสิอิ่มอยู่ดอกเนาะ